Beauty Buffet สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาเจอกับพี่เฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพี่เฟิร์นจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายที่ขายดีมากๆเลยอีกเซตหนึ่งของแบรนด์ Beauty Buffet นั้นนะคะ นั่นก็คือเซต Juicy Farm นั่นเองค่ะพอพูดถึง Juicy Farm นะคะ เราต้องนึกถึงพวกผลไม้แน่นอน เช่นกันนะคะ ในเซตนี้เป็นเซตที่มีส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดเลย แล้วก็หลากหลายประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีผลไม้อะไรบ้างสำหรับตัวแรกเลยนะคะ เซตสีม่วงตัวนี้ในเซต Juicy Farm เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเซตเบอร์รี่บอมเบย์นะคะ เป็นสารสกัดจากเบอร์รี่จากประเทศเกาหลีนะคะ เป็นเบอร์รี่ผสมกันถึง เจ็ด ชนิดนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ ในเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ เซตนี้นะคะ ตัวแรกเลยเป็น shower cream นะคะ ตัวนี้เป็น body lotion นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น body mist นะคะ body mist คือเป็นน้ำหอมนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวกายของเราเนี่ยหอมขึ้นฉีดตามจุดชีพจรของเราได้เลยนะคะ ซึ่งให้ความหอมยาวนานถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะคะ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากผิวหอมจังเลย ฉันอยากตัวหอมนะคะ สามารถฉีดไปได้เลย อยากจะบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะคะสำหรับตัวต่อไปในเซตนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีเหมือนกันนะคะ ของเซต Juicy Farm นะคะ ใส่มาทุกสูตรเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสครับนะคะ ซึ่งเป็นสครับจากน้ำตาลอ่าปกติเราไม่เคยได้ยินใช่ไหมสครับจากน้ำตาล เราจะเคยได้ยินแต่ว่าสครับเกลือสครับไมโครสครับใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็นสครับจากน้ำตาลนะคะ ซึ่งสครับจากน้ำตาลเนี่ยเนื้อของมันนะคะ แตกต่างจากสครับทั่วไปแน่นอน เดี๋ยวพี่เฟิร์นเปิดให้ดูนี่เห็นไหมตัวนี้มันจะคล้ายๆกับลักษณะเหมือนเนื้อเจลใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่เนื้อเจลนะคะ มันเป็นเนื้อน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเนี่ยจะมีอนูแล้วก็ขนาดเนี่ยเล็กกว่าพวกเกลือหรือว่าพวกไมโครสครับนะคะ มันก็เลยลักษณะคล้ายกับเนื้อเจลนะคะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยสครับไปแล้วมันจะไม่ทำให้ผิวของเรานะคะ สูญเสียความชุ่มชื้น เหมือนสครับไปแล้วนะคะ ผิวก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ผิวก็จะไม่แห้ง และที่สำคัญนะคะ เนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ เวลาเราสครับผิวหน้าเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายผิว และที่สำคัญเวลาเราสครับไปแล้วนะคะ เนื้อน้ำตาลเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบอุ่นๆนะคะ ที่เขาอุ่นๆ เพราะว่าเขาช่วยในการเปิดรูขุมขน เวลาเราสครับต่อเนื่องเนี่ย มันจะทำให้สิ่งสกปรกอะค่ะ มันหลุดออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สครับตัวนี้นะคะ ให้สครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ครั้งละ สามถึงห้า นาทีนะคะ สครับตอนผิวเปียกที่ผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ รับรองว่าผิวหน้าเนี่ยจะกระจ่างใสขึ้นนะคะ ส่วนเม็ดสีดำๆนี้หลายคนสงสัยมันคืออะไรคะพี่เฟิร์น เม็ดสีดำๆนี้นะคะ คือเม็ดกีวีนะคะ มันช่วยทำให้เราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งเราสครับไปนะคะ เม็ดกีวีมันก็จะเสริมสร้างทำให้พวกเซลล์ผิวต่างๆอะค่ะ มันหลุดออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เวลาเราสครับกีวีตัวนี้มันจะไม่ละลายไปนะคะ สครับแต่เม็ดกีวีก็ยังอยู่นะคะ ให้เราล้างออกได้เลยนะคะสำหรับสครับน้ำตาลในเซตตัวเบอร์รี่นะคะ ต่อไปในเซตเบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็น hand cream นะคะ hand แปลว่า มือนะคะ hand cream คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการบำรุงผิวมือของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวมือของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ มือใครไม่ค่อยบำรุงนะคะ มือสีผิวเนี่ยจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเนาะ เราสามารถบีบแล้วก็แนะนำลูกค้าทาทุกวันตลอดทั้งวันได้เลย วันไหนที่รู้สึกว่าผิวมือต้องการบำรุงเป็นพิเศษเนี่ย ต้องยิ่งทาหนาๆไปได้เลยนะคะ มันจะทำให้มือเราเนี่ยค่อยๆกระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ เราในเซต Juicy Farm ตัวแรกนะคะ เป็นตัวเบอร์รี่บอมเบย์ถูกไหมคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส เป็นสารสกัดจากเบอร์รี่เจ็ดชนิดนะคะ จากเกาหลีนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เซตสีชมพูทั้งเซตนี้นะคะ ชื่อเซตว่า แอปเปิล อ่า เราเห็นจาก packaging เราก็น่าจะรู้แล้วนะคะ เพราะว่าแอปเปิลเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นแอปเปิลแดงจากเกาหลีเหมือนกันนะคะ ซึ่งสูตรแอปเปิลนะคะ จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระชับแล้วก็เต่งตึงขึ้น พี่เฟิร์นมี trick เล็กๆให้นะคะ ถ้านึกถึงแอปเปิล เปลือกแอปเปิลเป็นยังไงคะ กระชับถูกไหมคะ เหมือนกันค่ะ ใช้เซตนี้นะคะ สูตรแอปเปิลเนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับเต่งตึงขึ้น ในเซตมีเหมือนกับตัวเบอร์รี่เลยนะคะ มีอาบน้ำนะคะ มีโลชั่นนะคะ มี body mist นะคะ ที่ฉีดผิวกาย มี hand cream แล้วก็มีสครับน้ำตาลนั่นเองนะคะ ใช้เหมือนกันเลยนะคะ สครับน้ำตาล สครับตอนผิวเปียกสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ครั้งละ สาม นาที แต่ว่าตัวแอปเปิลนะคะ จะช่วยเรื่องผิวหน้าเรากระชับขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่าตัวแอปเปิลเนี่ยกลิ่นหอมหวานมากๆเลย แตกต่างกันนะคะ กลิ่นแต่ละกลิ่นนะคะ ถ้าเป็นตัวเบอร์รี่กลิ่นเขาจะออกเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แต่แอปเปิลเนี่ยจะเป็นกลิ่นหวานๆเลยนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ จะเป็นสูตรมะม่วงนะคะ ดูจาก packaging เราก็น่าจะรู้แล้วนะคะ เป็นมะม่วงเยอะมากๆ ตัวนี้เป็นมะม่วงจากอเมริกานะคะ จะช่วยเรื่องผิวชุ่มชื้นนะคะ อย่างเช่น พี่เฟิร์นจะมี trick เล็กๆให้นะคะ เวลาเรานึกถึงมะม่วงเป็นยังไงบ้างคะ มะม่วงน้ำค่อนข้างเยอะใช่ไหม ตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันจะเหมือนเติมน้ำให้กับผิวด้วย เวลาใช้แล้วเนี่ยผิวจะไม่แห้งนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะมีพวกสารสกัดจากมะม่วงแล้วนะคะ ในเซตเนี่ยจะมีเป็นตัวโลชั่นนะคะ ครีมอาบน้ำแล้วก็สครับน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ทุกสูตรจะมีสครับน้ำตาลหมดเลยนะคะ ในเซต Juicy Farm เนี่ยมันมีพี่เฟิร์นขอทวนนะคะ มีเบอร์รี่บอมเบย์นะคะ สารสกัดจากเบอร์รี่เจ็ดชนิดจากเกาหลีนะคะ ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ สูตรที่สอง สูตรแอปเปิลแดงนะคะ จากเกาหลีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวกระชับเต่งตึงนะคะ ส่วนตัวที่สาม สูตร mango นะคะ หรือว่ามะม่วงนะคะ จากอเมริกา ตัวนี้จะช่วยเรื่องความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ทั้งสามสูตรมีความแตกต่างกันนะ เวลาน้องๆนะคะ แนะนำลูกค้าหน้าร้านอย่าลืมทดลองแต่ละสูตรให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยแตกต่างกัน สารสกัดก็แตกต่างกัน ในคลิปนี้นะคะ พี่เฟิร์นก็ได้บอกทุกอย่างให้แล้วนะคะ ไม่ว่าเป็นชื่อนะคะ ผลลัพธ์สารสกัดแล้วก็ความแตกต่างแต่ละสูตรนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ คลิปนี้พี่เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อน Beauty Buffet ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย